นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
เจริญพรก็มีโชค มันจังได
โอ้พระอาจารย์คือให้มานั่งถ่าโดนแท้
โอ้ทาโดนจะไปทาไผโดนเนาะทาเป็นอันนั้น
เอา ของเมื่อคืนนี่ครับพระอาจารย์
ขึ้นไป
เอามาฝากพระอาจารย์ไป
เออวางแต่เนี่ยเมื่อคืนมันสินั่นไปเลย
เอามาขึ้นให้พระมหาเพิ่นไหม พระมหากลางป่า อู้ตั้งแต่ ตอนนั้น เพิ่นเฮ็ดสร้างอีหยังเนาะ ผมก็จำบ่ได้คือกันท้าวเวสสุวรรณนี่ไหมครับ ท้าวเวสสุวรรณที่เพิ่นเอามาฝากให้ FC บูชา ท้าวเวสสุวรรณกับพระนาคปก
วันนี้นะแล้วสิไปขึ้นเพิ่นหรอก
ก็เหลือจากให้ FC เช่าบูชานะครับรอบนั้น แต่ว่าก็งามงามอยู่ดิ นะครับสวยงามอยู่ ครับกับปล่อย FC บูชาไปตอนนั้นก็ ช่วงแรกก็ ผมก็จำไม่ได้ว่า รายบันไดตอนนั้น ครับแต่ว่าอันนี้ก็เหลืออยู่ประมาณจาก80 องค์ได้ นะครับเหลืออยู่ประมาณ80นะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็พระนาคปก ให้บูชาไป199นะครับ แล้วว่าสิไป ขึ้น เองโดยตรงกับช่วงนั้นเพิ่นไปเล่าครับผมก็เลย บ่ได้เอาไปขึ้นจากเทือ
ช่วงนี้คือบ่ไปเองเพิ่นบ่ได้ไปไส
<laughs> ช่วงนี้เดินทางลำบากจังหน่อยครับอาจารย์
ฝนตก
บ่ครับบ่มีเงินเติมน้ำมันรถแหม
เอาคือ
ว่าสิไม่ยืมพระอาจารย์ก่อนอยู่นี่
เอาไปแล้วจะให้แล้ว
เอาเดี๋ยวมาที่นี่ สำหรับ แนวทางตัวเลขของพระมหากลางป่า มาแล้วเนาะครับ
มาแล้ว
มาแล้วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC ก็ติดตามล่อย่างไงเลยนะครับหลังจากตัวเลขเขาติดต่อกันมาหลายงวดล่าสุดงวดที่ผ่านมาสัญจรหลุด นะครับสำหรับตัวแนวทางตัวเลขของพระมหากลางป่า เอาเดี๋ยวแนวทางตัวเลขของพระมหากลางป่าเอา
นี่ก็แล้วแต่ที่จังได๋แล้ว
เดี๋ยวสิเอาลงไว้ให้ช่วงท้ายคลิป เนาะบาทที่นี่มีความเคลื่อนไหวสำหรับแนวทางของพระอาจารย์ หลังจากที่ปูตาปะขาวมาเขียนให้ นะครับปูตาปะขาวมาเขียนให้3ตัวแล้วก็2ตัว นี่คือตองงวด358กับ25ปออกเล่าพัฒนาจักตัว
ออกติด8หมดติ
ครับ
เมื่อวานนี่ก็ออก88บ่
เมื่อวานนี้ออก01กับ
888
188ครับ01กับ188
ไหน
ล่าสุด
ปู่เพิ่นมาบอก เพิ่นมายกนิ้วให้
รอตัวเลขของปู่ภูมินะครับล่าสุดปู่ภูมิมาแล้ว เอาบัดนี้ให้พระอาจารย์เว้าสู่ฟังว่าปู่มา
เพิ่นมายกนิ้วให้
ลักษณะใด ยกโป้ให้
ยกนิ้วยกนิ้ว
ยกนิ้ว
ฟังดีๆนะเปียงยกทั้งสองข้าง เพิ่นยืนอยู่นะเพิ่นได้ยกจังซี่นะ
ครับ ยกมือสองข้าง ข้างหนึ่งนี่ยกนิ้วหนึ่ง จังสี่บ่ครับ โอ้ ยกจังสี่ครับ ยกชู้ขึ้นในเบิง
เพิ่นนกอยู่ข้างล่างเขาอยู่เขาบ่ได้ลงจากกุฏเนาะอยู่เขาอยู่ใต้เพิ่นลงเพิ่นย่างอยู่ข้างล่างนะอยู่หน้าทั้งนั้นอยู่หม้องอยู่บนหน้าบันไดนี่
ตรงเลาะบริเวณหน้าโบสถ์นั่นบ่ครับ
บ่นี่แถวๆต้นไม้นี่
โอ้ มาชูนิ้วให้
มาชูนิ้วให้ จักสิยากเลยแล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดจังซั่นเนาะ เพิ่นชูนิ้วเพิ่นก็ยกจังซี่กันนั่น จังซี่เห็นบ่ล่ะ
ข้างหนึ่งยกนิ้วชี้ข้างหนึ่งยกนิ้วชี้กับนิ้วกลาง
แล้วเพิ่นก็ยิ้ม เท่านั้นล่ะ
บ่เว้าหยังบ่ครับ
บ่
เอา
เพิ่นยิ้ม
ยิ้มแล้วก็ชูนิ้ว
สู้สองสู้ก่อน สู้ก่อนเพิ่นก็ยิ้ม
ครับ
แล้วเพิ่นก็ ยิ้มอยู่โดนเติบเพิ่นล่ะบ่เว้าหยังเพิ่นก็ ย่างวนอยู่หั่นน่ะแต่ว่ายกมือบ่ลงจักเที่ยนะ ย่างว่าโดนเติบแล้วเพิ่นก็ ไปเลยบัดบ่เห็นเลยเนี่ย มันบ่เว้าหยังหมดน่ะ ก็เพิ่นจะพอดีเตียวแล้วตัวนี้ ก็มีซ้ำนี่แหละ บ่โดนหรอก
เอ้าถ้าข้างหนึ่งยกนิ้วหนึ่งอีกข้างหนึ่งยกสองนิ้วก็สิบ่1 2ไปจังซี่บ่ครับอาจารย์
น้อยคันสิเว้าตามคันว่าปึกก็สิปึกล้นแล้วคันบ่แม่นว่า12ก็ได้ แม่นบ่
อ๋อ
เด็กน้อยอนุบาลเขาก็เบิ่งออกเด้
ครับ
ตอนนั้นน่ะของปู่น่ะ
เอา ใช่ล่ะ นะครับเลขปู่ภูมิ
มีจำนั่นแหละตัวเดียวเท่านั้นแหละเพราะว่าตัวเดียวรถ
มันออก31งวดที่ผ่านมา โอ้แต่ว่ามีความเป็นไปได้เนาะเพราะว่าปกติตัวเลขนี่สิบ่ออกห่างตัวเก่าปานใด เท่าที่ผ่านๆมา งวดที่ผ่านมาออก31งวดนี้มาออก2112กับมีความเปลี่ยนไปได้คือกัน
โอ้เป็นไปได้เบิดออกตัวเก่ามันยังออก
ถ้าว่าเดือนกันยานี่เลขบอก มันเคยออก12จากเทืออยู่บ่ แต่เก้าเดือนสิงหาที่ครับมักจะออก 1221
จักแล้วอันนี้ถามมาได้ไปออกเองบ่มันคือเก่งกว่าจะเลย
โอ้ยผมเบาถึง ความน่าจะเป็นผมเบาถึงแบบประวัติที่ผ่านมาไหมครับ เอาจังไรก็ให้ FC พิจารณาเอาเนาะครับอาจารย์เนาะ
ก็เท่านั้นแหละเนาะเฮาก็เว้าตามอันนั้นเนาะ
ครับให้ FC ไปพิจารณาดูอ๋อบาทที่นี่แนวทางตัวเลขของพระมหากลางป่าให้มาแล้วคือกัน นะครับเดี๋ยวจดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วมีตัวเน้นอยู่แล้วครับอาจารย์เนาะ
นี่52กับ51
เดี๋ยว เน้น52กับ51เนาะครับ เอางวดนี้แหละสิมา ปึ๊บ เอาเลือกพิจารณาเบิ่งโลดเด้อครับผม นะครับ นี่คือแนวทางของพระมหากลางป่า บนมี52 24 62 61นะครับ52กับ24นี่ให้กับน้ำแน่ แม่นป่ะครับ
แม่น
แต่ว่า62กับ61นี่ให้ตรงๆนะครับส่วนล่างเนี่ยมี51 50 59 06และ91กลับบ่ครับอาจารย์
แต่ก็แล้วแต่พิจารณาเอาเนาะ มีส่ำนี้แหละบ่มีหยังหลายหรอก
1 2
มันตรงกัน
เอ้าเดี๋ยวครับอาจารย์ ตัวเลขตรงกันอยู่
2 5 ก็ตรงกันตัวนั้นแหละ
2 หานี่ครับนี่ อ๋อเอาบาทนี่เห็นแล้วเห็น มองแล้วบาทนี้ อันนี้คือปูตะปะขาวเขียนมาให้แต่ตองงวดนะครับมี358กับ2หา นะครับตอนนี้เป็นเลขฝันของพระอาจารย์นะครับแต่ว่าของพระมหากลางป่า เป็นเลขสูตร นะครับเป็นเลขสูตร แล้วก็5225นี่เป็นตัวเน้น นะครับมีตรงกันอยู่แค่1ตัว เท่านั้นคือ5225
นั่นแหละตรงกันไม่ทันมันละ
นะครับจวดจัดฟาดบึม ข่าวบอมาล่าวัฒนานี่ต้องมารัฐบาลไทยให้เห็นนะครับไปรุ่นวันจันทร์
งวดนี้บ่มาเล่าดีเนาะ บ่มาเล่าจักเลยเนาะ
ครับเลขฝันพระอาจารย์ยังบ่เห็นมาเล่าเลย0188ไม่แน่นะครับนี่1221นี่อาจจะมาเล่าพัฒนาวันจันทร์นะครับ จะเป็นไปได้คือกัน พระอาจารย์มีชอบพิเศษบ่ครับในนี่
นี่
ตัวไหนครับ
12 ล่างอย่างเดียว
12 ล่างอย่างเดียว
มัก 12
อันนี้คือ
มักเลขล่างคนนี้
ครับ อันนี้คือมักด้วยครับ แต่ว่าทุกสิ่งมันก็ไม่แน่นอนนะครับ ถ้ามาก็มีโอกาสสิมาบนได้คือกัน เพราะฉะนั้นนี่ต้องพิจารณาดีๆนะครับ กันเอาเอง เอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีส่ำนี้นะครับ อ่ะ ได้ครับอาจารย์
สอง สอง สอง
เอาเครื่องมือสั่นเลยครับ
เอาไปเห็นมันสั่นก็มันก็สั่นจ้ะ
อ๋อ เอาเดี๋ยวสั่นรบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้นะครับครับ
สาธุ สาธุ